เข้าสู่ช่วง FIFA Day นะครับพักเบรกทีมชาติฟุตบอลก็จะน้อยลงนะครับส่วน สาม ตัวที่ผมชอบแล้วก็อยากให้เชียร์กันผมก็ได้คัดมาให้เหมือนเดิมครับสำหรับบาสเทพบอลถึงบอลน้อย แต่ก็พยายามจะหามาให้นะครับวันนี้ สาม ตัวที่ผมจะให้เลือกเชียร์นะครับจะให้เลือกเชียร์ไปทางด้านทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมกันได้เลยครับ คู่แรกนะครับไปกันที่ศึกลีกทูประเทศอังกฤษครับเป็นทั้งเป็นทางด้านของแบดฟอร์ดครับจะเปิดบ้านพบกับนิวพอร์ตนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านครับได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแบดฟอร์ดนะครับเคยเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นแบดฟอร์ดเอาชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกมนะครับฟอร์มห้านัดหลังของพวกเขาครับแบดฟอร์ดเอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมเสมอสองแพ้สองครับส่วนทางด้านนิวพอร์ตชนะสามแพ้สองครับในห้าเกมหลังสุดนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ทั้งสองทีมไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามทั้งสองทีมนะครับส่วนแนวทางหรือความเห็นของผมในวันนี้ครับอยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของแบดฟอร์ดนะครับ ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับถึงอันดับจะต่ำกว่าแต่วันนี้กำแพงเปิดมาก็เป็นทางด้านแบดฟอร์ดค่อนข้างสูงนะผมก็ว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นะครับและที่สำคัญเจอเจอมาแบดฟอร์ดกินขาดตลอดครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของแบดฟอร์ดครับคู่ที่สองครับไปกันที่ศึกดิวิชั่นหนึ่งของประเทศเดนมาร์กครับเป็นทางด้านของฮาวิโดครับอันดับสี่เจอกับโคดิ้งอันดับสิบนะครับคู่นี้คิกออฟเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับได้เปรียบอยู่ไม่เยอะนะครับเคยเจอกันมาในฤดูกาลนี้ครับเป็นทางด้านของฮาวิโดเสมอกับโคดิ้ง หนึ่งหนึ่ง นะครับในแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับฮาวิโดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนโคดิ้งนะครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับก็ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันนะครับความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งคู่นะครับที่รายงานเข้ามาก็วันนี้พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามพร้อมกันทั้งสองทีมนะครับส่วนความเห็นหรือแนวทางของบาสเทพบอลครับวันนี้อยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านครับฮาวิโดฟครับฟอร์มดีกว่าเล็กน้อยครับแล้วก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านและเคยเจอกันมาส่วนใหญ่จะเป็นฮาวิโดฟที่ทำได้ดีกว่าครับและกระแสวันนี้ไหลเข้า ฮาวิโดฟเต็มๆนะครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านฮาวิโดฟครับได้เปรียบแน่นอนครับคู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกบราซิลซีรีบีนะครับเป็นทางด้านของโกยาร์ครับจะเปิดบ้านพบกับซานโตสนะครับคู่นี้โกยาร์อันดับสิบสองซานโตสอันดับสองครับเตะกันเจ็ดโมงเช้าตู่บ้านเราของวันพรุ่งนี้นะครับเป็นทางด้านของซานโตสนะครับที่บุกมาได้เปรียบเล็กน้อยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านซานโตสชนะถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานห้านัดหลังของทั้งคู่ครับโกยาร์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านของซานโตสชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับในห้าเกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับคู่นี้ความพร้อมไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งคู่ครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับแนวทางของบาสเทพบอลนะครับวันนี้กระแสที่ต่างประเทศได้เสนอมาผมคิดว่าเป็นทางด้านของซานโตสครับกระแสไหลเข้าเต็มๆและคิดว่าตำแหน่งดีกว่าตัวผู้เล่นดีกว่าเลือกเชียร์ทางด้านซานโตสไม่มีผิดหวังครับวันนี้ซานโตสครับสรุปสามคู่ที่ให้เลือกเชียร์วันนี้นะครับเป็นทางด้านของแบดฟอร์ดครับฮาวิโดฟซานโตสครับเป็นสามตัวที่บาสเทพบอลหยิบยกมาให้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ